สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ร่ำไห้ขึ้นโรงพัก ถูกขโมยจักรยานยนต์พ่วงข้าง หมดทางทำมาหากิน เครียดจนนอนไม่หลับ เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 65 นายแสงอรุณ วรโยธา อายุ 51 ปี ชาวตำบลสวาทอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ได้เข้าแจ้งความต่อร้อยตำรวจโททวีศักดิ์ มงคุณ รองสารวัตรสอบสวนสภ.เมือง อุดรธานี ว่าถูกคนร้ายขโมยรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง แบบมีหลังคายี่ห้อฮอนด้ารุ่นเทน่าสีแดงขาว หมายเลขทะเบียนคควายกไก่ชชิง 419 มุกดาหาร ข้างในมีอุปกรณ์ทำกล้วยปิ้ง และกล้วยน้ำว้า 5 หวี รวมมูลค่าประมาณ 20,000 บาท ขณะที่ตนจอดอยู่ข้างร้านลาบก้อยอีสาน ปากซอยประชาสันติ 14 ชุมชนเก่าจาน ตำบลหมักแข้ง เทศบาลนครอุดรธานี ร้านที่ภรรยาของตนนั้นทำงานอยู่ โดยนายแสงอรุณนั้นได้ให้การทั้งน้ำตาว่าตนมีอาชีพ ขับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างขายกล้วยปิ้งไปตามร้านอาหารและตามหน้าโรงเรียนในเขตเทศบาลนครอุดร ตนรักรถจักรยานยนต์คันนี้มาก ด้วยที่ได้ขับคันดังกล่าว พร้อมกับภรรยามาจากบ้านเกิด มีอาชีพขายกล้วยปิ้งที่อุดรธานี รวมระยะทาง 300 กิโลเมตร เป็นอาชีพหลักในการเลี้ยงดูครอบครัว ส่งเงินไปให้แม่ยายเลี้ยงลูกอีก 3 คนที่บ้าน เป็นเวลา 2 เดือนแล้ว หลังจากขายของเสร็จก็จะมาจอดรถที่ลานจอดรถ ที่ว่างข้างร้านที่ภรรยาทำงานอยู่ และพาภรรยาไปรับประทานอาหารด้วยกัน นายแสงอรุณได้กล่าวอีกว่าจนถึงเวลาประมาณ 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาหลังรับประทานอาหารเสร็จตนและภรรยานั้นก็พากันมาที่ลานจอดรถ เพื่อที่จะกลับหอพักที่เช่าอยู่ในละแวกนั้น และพบว่ารถได้หายไปแล้ว โดยได้เที่ยวออกสอบถามคนในละแวกนั้นจนทราบว่าเห็นคนร้าย2คนเป็นชาย ได้เข็นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของตนนั้นไปทางชุมชนบ้านม่วง ท้ายซอยประชาสันติดังกล่าว ซึ่งต่อมานั้นร้อยตำรวจโททวีศักดิ์ได้นำชุดสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานีเดินทางลงพื้นที่มายังจุดเกิดเหตุ เพื่อทำการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด และหาเบาะแสเพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ